ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาดู มันสำปะหลังพันธุ์ห้วยบงแปดสิบนะครับ ครับอย่างแรกนะครับจะพามาดูลักษณะ ของ พันธุ์ห้วยบงแปดสิบนะครับ เริ่มแรกจากยอดก่อนนะครับยอดจะเป็น สีเขียวนะครับสีเขียว สีเขียวออกเขียวอ่อนนะครับ ก้านใบก็จะเขียวเหมือนกันครับ จะมี อมชมพูเล็กน้อยนะครับประมาณครึ่งก้านนะครับ ส่วน ใบนะครับจะเป็นเรียวยาวนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนขนตานะครับขนตาจะ ค่อนข้างมีเส้นเดียวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยนะครับ จะมีเส้นเดียวตั้งขึ้นนะครับ นี่ครับ จุดเด่นของห้วยบงนะครับ ก็จะขนตาตั้งนะครับ ส่วนลำต้นจะเป็นสี สีเงินอมเขียวนะครับ ต้นนี้อายุประมาณห้าเดือนกับอีก ประมาณยี่สิบวันนะครับห้าเดือนกว่าๆนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูหัวกันนะครับ หัวก็ประมาณนี้ครับห้วยบงอายุห้าเดือนนะครับ เดี๋ยวเรามานับดูหัวกันดีกว่าครับ เริ่มจากหัวนี้นะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าหัวนะครับ นี่ก็คือห้วยบงแปดสิบนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบห้วยบงแปดสิบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ